ครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดไขมันที่อยู่ในช่องท้องไขมันที่อยู่ในอวัยวะรวมทั้งไขมันที่อยู่ตามส่วนที่เราไม่ต้องการเช่นต้นแขนต้นขาสะโพกพุงนะครับไขมันพวกนี้ครับ เขามีประโยชน์คือช่วยลดแรงกระแทกช่วยเก็บพลังงานและยังช่วยเป็นที่สำหรับเก็บพวกสารพิษต่างๆที่ร่างกายเราไม่ต้องการจะถูกเก็บเข้าไปในถุงไขมันพวกนี้ซึ่งไขมันพวกนี้ครับถ้ามีเยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้น้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้น และน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บตามมาครับและไขมันพวกนี้ยังมี ข้อที่น่ากังวลอีกอย่างนึงก็คือเขาอ่ะจะค่อยๆปล่อยปริมาณไขมันออกมา ซึ่งออกมาในรูปของกรดไขมันนะครับอยู่ในเลือดเราและทำให้ปริมาณไขมันในเลือดเราเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นอันตรายต่อการเกิดโรคของไขมันทั้งหลายนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าให้ดีนะครับเราควรจะมีปริมาณไขมันพอดีครับไม่ควรจะมีมากจนเกินไป ในเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ สำหรับคุณผู้ชายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับกำลังดีนะครับและในคุณผู้หญิงเนี่ยไขมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับเนาะ ซึ่งถ้าคนที่รูปร่างดีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไขมันเขาก็จะอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ครับในคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะทำให้มีรูปร่างที่กระชับเพรียวแล้วก็ดีสิ่งที่ตามมาจากการที่เรามีไขมันในปริมาณที่พอดีก็คือหนึ่งจะทำให้ระบบการทำงานของฮอร์โมนร่างกายเราดีขึ้นครับสองทำให้สมดุลในร่างกายเราดีและอันที่สามทำให้รูปร่างเราดีคุณภาพชีวิตเราดีสุขภาพเราดีร่างกายเราก็จะแข็งแรง เราก็จะไม่ป่วยบ่อยนะครับที่สำคัญคือโรคที่เกิดจาก ไขมันทั้งหลายเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เกิดจากภาวะอุดตันในหลอดเลือดไขมันอุดตันในหลอดเลือดภาวะเส้นเลือดตีบแข็งรวมทั้งโรคที่ ที่เราเจอกันบ่อยๆเองก็คือความดันเบาหวานครับก็จะช่วยทำให้ทุเลาเบาบางลงไปได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นการที่เรามีปริมาณไขมันที่พอดีเนี่ยจะทำให้ สุขภาพเราดีบุคลิกภาพเราดีที่สำคัญคือเราจะมีความสุขมากขึ้นครับผมMhoKoTครับ